อุ๊ยเพื่อนๆค่ะวันนี้ครูม่อนตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้กล่องนี้มา กล่องนี้คืออะไรกล่องนี้คือเซรั่มทองคำ 24K ทองคำบริสุทธิ์แท้ 99.9% Pure Gold skincare counter brand นำเข้าจากเกาหลีแบรนด์Dr.Amicell ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำใครมีปัญหาผิวหน้า สีผิวไม่สม่ำเสมอตัวนี้ต้องเข้าแล้วค่ะ แพ็กเกจสวยหรูและดูดีมากๆ เดี๋ยวครูม่อนพาแกะกล่องดูข้างในค่ะ หอมมาก ขวดสวยมาก แล้วดูสิคะทองระยิบระยับเต็มขวดไปหมด เดี๋ยวมาทากันดูเลยจ้า ปั๊มออกมาค่ะปั๊มออกมาค่ะ หยดไปเลยจ้า ใครที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะ เน้นตรงที่ฝ้ากระเยอะๆนะคะ ลูบเลยจ้า นี่ เน้นๆไปเลยทาได้หมดนะคะ ทั่วหน้า ใต้ตรงใต้ตา ถ้าใครที่เป็นฝ้าหนาๆนะคะ ก็เน้นแผ่นทองนะคะตัวทองคำนะคะ ขยี้ไปเลยค่ะ โอ้โห ทาเสร็จแล้วหน้าฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมอ พลาดไม่ได้ค่ะ เซรั่มทองขวดนี้ค่ะ สกินแคร์นำเข้าจากประเทศเกาหลี มีอย.ในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย อยู่คู่กับเกาหลีมา 70 ปีนะคะ ทักมาจ้า จิ้มตะกร้าเลยจ้า